บทที่หนึ่งระบบนี้ค่อนข้างไร้ค่า อุ๊ย เมื่อแสงแรกส่องขึ้นเสียงทุ้มก็ดังมาจากตันเถียนของหลู่เซียวหอรัน เขาลืมตาขึ้นและแสงสีม่วงเหมือนสายฟ้าสองดวงก็ส่องประกายอยู่ในนั้น ขณะที่มุมปากของเขาขดตัว ฮะ ในที่สุดฉันก็ทะลุผ่านฉันได้ยินมาว่าหัวหน้านิกายอยู่ที่ Creation Realm เท่านั้นและฉันได้ทะลุทะลวงไปสู่ Shattering Void Realm แล้วฉันควรจะได้รับการพิจารณาให้เป็นผู้ดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในนิกายปีศาจสวรรค์ใช่ไหม เดิมที แอล ยู เซียวรันไม่ได้มาจากโลกนี้เมื่อสิบปีที่แล้วเขาได้อพยพไปยังโลกที่แปลกประหลาดและลึกลับแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของผู้แข็งแกร่ง หลังจากย้ายถิ่นฐานแล้วเขาก็ตระหนักว่าเขาได้รับระบบและยังกลายเป็นผู้อาวุโสนิกายภายในของนิกายปีศาจสวรรค์อีกด้วย เดิมทีเขาคิดว่าเขาจะไปถึงจุดสูงสุดของชีวิต ท้ายที่สุดปรากฏว่าระบบนี้ใช้เวลาโหลดนานมาก ผ่านมาสิบปีแล้วยังโหลดอยู่เลย เมื่อทำอะไรไม่ถูก แอล ยู เซียวรันทำได้เพียงพึ่งพาตัวเองเท่านั้น ตลอดสิบปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยออกจากบ้านหรือออกจากบ้านเลย เขาปลูกฝังในระดับต่ำและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกันเขายังพัฒนาทักษะของเขาสำหรับการสร้างอาเร การปรับแต่งยาการปรับแต่งอาวุธและอาชีพรองอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการฝึกฝน ในที่สุดวันนี้ระดับพลังยุทธของเขาก็ทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรความว่างเปล่าที่แตกสลาย และเขาก็กลายเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในนิกายปีศาจสวรรค์ แม้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้นนอกนิกายปีศาจสวรรค์ แต่ภาพใหญ่เหล่านั้นกลับดูต่ำต้อยยิ่งกว่าเดิม พวกเขาจะเข้าไปอยู่อย่างสันโดษโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นเวลาหลายร้อยหรือหลายพันปี และโดยพื้นฐานแล้วว่าจะไม่ออกมาเว้นแต่จะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงสามารถมีชีวิตที่สงบสุขในนิกายปีศาจสวรรค์ ติง ความคืบหน้าในการโหลดระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องการเปิดใช้งานหรือไม่ อัญประกาศเดี่ยว ระบบ หลู่เซียวหอรันตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดว่า คุณมาสาย ฉันได้ฝึกฝนไปสู่อาณาจักร Shattering Void Realm แล้วและกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้า ผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าของ Shattering Void Realm แล้วคุณคิดว่าผู้เชี่ยวชาญของ Martial Monarch Realm คืออะไร หลู่เซียวหอรัน คุณรู้จักอาณาจักรสูงสุดหรือเปล่า หลู่เซียวหอรัน คุณเคยประสบกับอาณาจักรแห่งความทุกข์ทรมานหรือไม่ หลู่เซียวหอรัน คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับอาณาจักรเซียนบ้างไหม แอลยูเซียวรัน ระบบหยุดพูดได้แล้วเปิดใช้งาน เปิดใช้งานสำเร็จแล้วขอแสดงความยินดีกับ host สำหรับการเชื่อมโยงระบบ master ที่แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่ยงคงกระพัน หลู่เซียวหอรันจับคางของเขา อยู่ยงคงกระพันและแข็งแกร่งที่สุด มันฟังดูมีพลังมากจากนั้นระบบลงชื่อเข้าใช้ให้ฉัน ระบบนี้ไม่มีคุณสมบัติการลงชื่อเข้าใช้ โอ้ถือเป็นการจับรางวัลเลยเหรอ เอาละให้รางวัลระดับ เอส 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 หรืออะไรสักอย่างแก่ฉันคุณมีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิมที่เชี่ยวชาญหรือไม่ หรือบางทีคุณอาจมีบางอย่างที่สามารถช่วยให้ฉันไปถึงอาณาจักรการต่อสู้ได้ ก็ยังดีถ้ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ ฟีเจอร์นั้นก็ใช้ไม่ได้เช่นกัน หลู่เซียวหอรันเงียบไป แล้วคุณมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ระบบนี้เป็นระบบต้นแบบที่แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่ยงคงกระพัน คุณสมบัติหลักของมันคือการรับลูกศิษย์ มันสายเกินไปสำหรับฉันที่จะปลดเปลื้องตัวเองออกจากระบบ เมื่อระบบถูกผูกมัดมันก็จะถูกผูกไว้ตลอดชีวิต เจ้าบ้า แอลยูเซียวรันโกรธมากจนแทบจะพังทลายลงระบบนี้น่ารังเกียจเกินไป เป็นเรื่องหนึ่งที่จะเปิดใช้งานหลังจากผ่านไปสิบปีเท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันเป็นระบบหลักที่ทำให้เขารับสาวก เป็นเรื่องตลก เขาไม่ได้มาไกลขนาดนี้เพื่อที่จะเป็นครูของใครบางคนและรับศิษย์ ราวกับว่าสัมผัสได้ถึงความโกรธของ แอล ยู เซียวรันระบบก็ตอบสนองอีกครั้ง ภารกิจของระบบนี้คือการรับลูกศิษย์เข้ามา หากศิษย์เพิ่มการฝึกฝนของตน host ก็จะสามารถเพิ่มการฝึกฝนของตนเองได้เช่นกัน หากศิษย์เข้าใจเทคนิคการเพาะปลูก เจ้าบ้านก็จะเข้าใจเทคนิคการเพาะปลูกด้วย ฟอ แอล ยู เซียวรันรู้สึกชาที่หนังศีรษะทันที เมื่อได้ยินคำอธิบายนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจความหมายขององค์การอยู่ยงคงกระพันและแข็งแกร่งที่สุด นี่มันเลวร้ายเกินไป หากเขารับศิษย์เข้ามาเขาจะสามารถได้รับผลลัพธ์เดียวกันโดยไม่ต้องฝึกฝนด้วยซ้ำ ด้วยวิธีนี้ จุดประสงค์ขององค์การปลูกฝังคืออะไร ตราบใดที่เขายังคงรับลูกศิษย์และทำให้เหล่าสาวกเหล่านี้ฝึกฝน เขาสามารถเพิ่มระดับการฝึกฝนและความเชี่ยวชาญเทคนิคการฝึกฝนโดยไม่ต้องทำงานใดๆ หากเขายอมรับสาวก หนึ่งพัน ล้านคน แม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนธรรมดาก็ตาม ตราบใดที่พวกเขาทั้งหมดเพิ่มการฝึกฝนอีกเล็กน้อย เขาก็จะสามารถก้าวหน้าไปมากได้ทันที จะต้องรู้ว่ามันอาจจะยากพอๆกับการขึ้นสู่สวรรค์สำหรับคนที่จะฝึกฝนไปสู่อาณาจักรการต่อสู้ของราชา นอกเหนือจากการมีความสามารถพิเศษแล้ว มันยังต้องมีโชคอย่างมากอีกด้วย อย่างไรก็ตามมันง่ายมากสำหรับทุกคนที่จะฝึกฝนและปรับปรุงเล็กน้อย ราวกับว่ามองเห็นความคิดของ แอล ยู เซียวรันอีกครั้งระบบแจ้งเตือนเขาอีกครั้ง ระบบไม่รับศิษย์ขยะรับเฉพาะศิษย์ที่อยู่เหนือระดับ S เท่านั้น เราต้องไปถึงระดับไหนถึงจะได้รับการพิจารณาเป็นระดับ S อย่างน้อยก็ขอบเขตราชาการต่อสู้ กรุณาปลดฉันออกจากระบบด้วย อาณาจักรการต่อสู้ของราชา เป็นเรื่องตลก ทั่วโลกมีกี่คนที่เข้าถึงอาณาจักรการต่อสู้ของกษัตริย์ ในหนึ่งแสนหรือล้านคนอาจไม่มีผู้เชี่ยวชาญระดับมาเที่ยวโมนาชเรียวแม้แต่คนเดียว ระบบนี้มีประโยชน์อย่างไร ระบบรีบอธิบาย ระบบจะค้นหาอัจฉริยะระดับ S โดยอัตโนมัติเจ้าบ้านต้องรับลูกศิษย์เท่านั้น ปัจจุบันที่ตีนเขาของสำนักปีศาจสวรรค์มีอัจฉริยะระดับ S ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไม่เป็นไร หลู่เซียวหอรันยอมรับระบบนี้อย่างไม่เต็มใจ ท้ายที่สุดด้วยความสามารถของเขาและทรัพยากรของนิกายปีศาจสวรรค์ มันเป็นเพียงความปรารถนาให้เขาได้พบกับผู้เชี่ยวชาญในอาณาจักรการต่อสู้ของราชา เขาสามารถใช้ระบบนี้เพื่อเลี้ยงดูสาวกบางคนและปล่อยให้พวกเขาฝึกฝน ด้วยวิธีนี้การฝึกฝนของเขาจึงสามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างเท่าเทียมกัน ในอนาคตเขาอาจจะบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรการต่อสู้ของราชาได้ ตอนนี้มีอัจฉริยะระดับ S ที่เชิงภูเขาแล้วเขาควรจะพาเขาเข้าไปก่อน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ลู่เซียวหอรันก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างและหายตัวไปจากจุดของเขาทันที ในไม่ช้าเขาก็มาถึงเชิงนิกายปีศาจสวรรค์ วันนี้เป็นวันรับสมัครศิษย์ของสำนักปีศาจสวรรค์ ผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้มือใหม่จำนวนมากมารวมตัวกันที่ตีนเขา และต้องการเป็นสาวกของนิกายปีศาจสวรรค์ ท้ายที่สุดแล้วนิกายปีศาจสวรรค์ก็เป็นหนึ่งในนิกายชั้นนำในต้าโจว ทรัพยากรภายในมีมากมายจนทำให้ผู้คนอิจฉา คุณไม่มีคุณสมบัติ แอล ยู เซียวรันเพิ่งปรากฏตัวที่ทางเข้าภูเขาเมื่อเขาได้ยินเสียงที่เย็นชาและไร้หัวใจของผู้อาวุโสประเมิน เขาติดตามการจ้องมองของอีกฝ่ายและเห็นชายในชุดดำที่มีใบหน้าซีดเซียวและเส้นเมริเดียนที่ถูกตัดขาด นี่คือดวงตาของ แอล ยู เซียวรันขยับเล็กน้อยในฐานะผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรความว่างเปล่าที่พังทลาย เขาสามารถบอกได้ทันทีว่าเส้นลมปราณของอีกฝ่ายถูกทำลายโดยคนอื่น อีกฝ่ายจะไม่สามารถก้าวเข้าสู่เส้นทางการต่อสู้ได้อีกต่อไปในชีวิตของเขา อย่างไรก็ตาม บนหน้าผากของเขามีตัว เอส ขนาดใหญ่ สิ่งนี้ทำให้ แอล ยู เซียวรันรู้สึกปวดหัวทันที ระบบผิดพลาดหรือเปล่า อย่างไรก็ตามในไม่ช้าระบบก็ส่งเอกสารให้เขาทำให้เขาเข้าใจตัวตนของอีกฝ่ายได้ ยุนลีเกอร์ เดิมทีเขาเป็นบุตรชายของตระกูลหยุนในเจียงตู เขามีความสามารถและชาญฉลาดพรสวรรค์และสายเลือดของเขานั้นไม่ธรรมดาเลย เมื่ออายุยังน้อยเขาได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรระดับปรมาจารย์ระดับต่ำแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเขายังได้มั่นหมายกับลูกสาวของเจ้าเมืองแห่งเมืองหลวงเจียง เจียงลั่วหอยู่อาจกล่าวได้ว่าเขาเป็นทายาทรุ่นที่สองที่ร่ำรวยมาตรฐาน เขายังเด็กและมีแนวโน้มดีและเป็นทุกสิ่งที่เขาปรารถนา ในทางตรรกะแล้วชีวิตของเขาควรจะราบรื่น ในท้ายที่สุดเขาก็พ่ายแพ้โดยไม่มีใครที่เจียงลั่วอยู่ชอบ และแม้กระทั่งเส้นลมปราณของเขาหักด้วยซ้ำ โดยธรรมชาติแล้วตระกูลหยุนจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้คลี่คลาย ทั้งครอบครัวของพวกเขามีส่วนร่วม แต่พวกเขาทั้งหมดถูกกำจัดออกไปในระลอกเดียว หยุนหลี่เกอก็ถูกไล่ออกจากเมืองหลวงเจียงและไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปอีก ผู้ชายคนนี้กระตุ้นให้เกิดการยิงที่ร้อนแรงหรือเปล่า มุมปากของ แอล ยู เซียวรันกระตุกและเขามีความรู้สึกไม่ดีอย่างอธิบายไม่ได้ บทที่สอง มีบางอย่างผิดปกติกับอาจารย์คนนี้ ระบบเขาเป็นคนร้ายเหรอ ถ้าฉันรับเขาเข้าไปฉันจะกลายเป็นศัตรูกับลูกยิงอันร้อนแรงนั้นในอนาคตไม่ใช่หรือ ดังสุภาษิตที่ว่าความเสี่ยงย่อมมาพร้อมผลประโยชน์ อาจารย์อย่ากลัวเลยแม้ว่าคนร้ายจะโชคไม่ดีแต่พรสวรรค์ของผู้ชายคนนี้ก็ไม่เลวอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ทุกคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะกลายเป็นก้าวสำคัญสำหรับช็อตเด็ด สิ่งที่คุณพูดก็สมเหตุสมผลฉันจะตั้งชื่อให้คุณในอนาคตชื่อของคุณคือแวงไก หวังไฉบอกได้เลยว่านี่คือชื่อนำโชคที่จะทำให้ฉันมีอนาคตที่สดใส ขอบคุณที่ให้ชื่อนี้แก่ฉันอาจารย์ แอล ยู เซียวรันพยักหน้าและเดินไปที่ทางเข้าโดยเอามือไพล่หลัง สิ่งที่แวงไกพูดนั้นไม่สมเหตุสมผลตัวร้ายที่ตัวเอกสามารถเหยียบย่ำได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน ไม่ว่าในกรณีใดเขาเพียงแค่ต้องพาเขาไปด้วยและปล่อยให้เขาใช้ชีวิตที่ต่ำต้อยในนิกายปีศาจสวรรค์เพื่อเพิ่มการฝึกฝนของเขา หากอีกฝ่ายไม่ฝึกฝนจนถึงขีดจำกัดและไม่กระตุ้นการยิงที่ร้อนแรง เขาจะไม่ตกอยู่ในอันตรายใดๆ ในด้านของยุนลิเขายังคงค่อนข้างไม่เต็มใจที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเขาเขาไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลย อย่างไรก็ตามคู่หมั้นของเขาถูกขโมยและครอบครัวของเขาถูกทำลายทั้งหมด เขาจะปล่อยความขุ่นเคืองครั้งใหญ่เช่นนี้ไปได้อย่างไร ผู้อาวุโสแม้ว่าเส้นลมปราณของข้าจะถูกตัดขาดไปหมดแล้ว แต่ข้าได้ยินมาว่านิกายปีศาจสวรรค์มีเม็ดยาเติมวิญญาณที่สามารถขยายเส้นลมปราณได้ มันหายากในโลกดังนั้นฉันจึงมาเข้าร่วมสำนักปีศาจสวรรค์เป็นพิเศษ ผู้อาวุโสโปรดให้โอกาสฉันด้วย ผู้เฒ่าเหลือบมองเขาแล้วพูดโดยไม่พูดอะไร คุณก็รู้ด้วยว่าเป็นยาหายากจะมอบให้กับสาวกใหม่ได้อย่างไร ออกจาก หยุดเสียเวลา พี่พรสวรรค์ของผมไม่เลวเลยตราบใดที่ฉันสามารถซ่อมแซมเส้นลมปราณของฉันได้ ฉันก็จะไม่ทำให้นิกายผิดหวังอย่างแน่นอน ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าพรสวรรค์ของคุณดีหรือไม่ ยิ่งกว่านั้นยาเติมวิญญาณนั้นล้ำค่าเกินไปดังนั้นฉันจึงไม่มีมันหยุดพูดแล้วออกไปอย่างรวดเร็วถ้าคุณไม่จากไปอย่าโทษว่าฉันมีคนไล่คุณออกไป ยุนลิกำหมัดแน่นแต่เขาทำอะไรไม่ถูก สถานะของนิกายปีศาจสวรรค์นั้นไม่ธรรมดา แม้แต่ในสถานะก่อนหน้านี้เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วม ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้เมื่อเขาเป็นเพียงคนพิการ อย่างไรก็ตามในขณะนี้เสียงสงบดังขึ้นอย่างเงียบๆในหูของเขา คุณต้องการเข้าสู่นิกายปีศาจสวรรค์ ยุนลิตกตะลึงเขาหันหน้าไปทางเสียงและตกใจเล็กน้อย อีกฝ่ายเป็นผู้ฝึกฝนที่หล่อเหลา รูปร่างหน้าตาของเขาได้รับการขัดเกลาและรัศมีของเขาก็โดดเด่นราวกับอมตะ ก่อนที่เขาจะทันได้โต้ตอบผู้อาวุโสที่รับผิดชอบการประเมินก็รีบวิ่งไปต่อหน้าแอลยูเซียวรันและโค้งคำนับ สวัสดีผู้อาวุโสลู่ แอลยูเซียวรันโบกมือแสดงว่าไม่จำเป็นต้องสุภาพ จากนั้นเขาก็มาถึงข้างยุนลิ ทำไมคุณถึงอยากเข้าสู่นิกายปีศาจสวรรค์ ยุนลิมีไหวพริบอย่างรวดเร็วและรู้ว่าสถานะของแอลยูเซียวรันนั้นไม่ได้ต่ำต้อยอย่างแน่นอนเขาก้มศีรษะลงและประสานมือทันที ผู้อาวุโสฉันต้องการแก้แค้น ด้วยสถานะปัจจุบันของคุณความยากลำบากที่คุณจะต้องเผชิญหากคุณต้องการแก้แค้นอาจจะเกินจินตนาการของคุณไปมาก การจ้องมองของยุนลิมั่นคงราวกับว่าเปลวไฟกำลังลุกไหม้อยู่ในนั้น แม้ว่าฉันต้องปีนภูเขาดาบหรือเข้าไปในทะเลเพลิง ฉันก็จะทำงานให้หนักอย่างแน่นอน เว้นแต่ฉันจะตายและดาวของฉันก็สลายไปฉันจะทำทุกอย่างที่ทำได้อย่างแน่นอน หลู่เซียวหอรานพยักหน้าถูกต้อง เส้นทางการฝึกฝนนั้นยาวและน่าเบื่อ สิ่งที่จำเป็นคือความหลงใหลและความศรัทธาอันแน่วแน่ ในกรณีนี้คุณจะรับฉันเป็นอาจารย์ของคุณหรือไม่ อะไร ทันทีที่เขาพูดแบบนี้ทุกคนก็ตกใจ ทุกคนสามารถบอกได้ว่าสถานะของแอลยูเซียวรันนั้นไม่ได้ต่ำเลยมิฉะนั้นแม้แต่ผู้อาวุโสที่ได้รับการประเมินก็จะไม่สุภาพกับเขาขนาดนี้ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญจากนิกายปีศาจสวรรค์ได้ตกลงที่จะรับหยุนหลีเกอซึ่งมีเส้นลมปราณถูกตัดขาดเป็นลูกศิษย์ของเขา นี่มันช่างเหลือเชื่อจริงๆ ยุนลีผู้นี้โชคดีแค่ไหน ยุนลีไม่ได้โง่โดยไม่พูดอะไรสักคำเขาก็คุกเข่าลงและบูชาอีกฝ่ายทันที ศิษย์หยุนหลีเกอทักทายท่านอาจารย์ หลังจากที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเจ้านายของอีกฝ่ายได้สำเร็จ เสียงของผู้หญิงที่ชัดเจนก็ดังขึ้นในใจของแอลยูเซียวรัน ติง ยินดีด้วยที่ได้ลูกศิษย์คนแรกของคุณ คุณจะได้รับรางวัลเป็นคัมภีร์ Primordial Chaos Emperor และหอกเทพ Primordial Chaos Battle หลู่เซียวหอรันมองเข้าไปข้างในและใบหน้าของเขากระตุก เทคนิคการเพาะปลูกระดับ มาเที่ยวโมนาชเรียว และอาวุธระดับมาเที่ยวโมนาชเรียวระดับสูงล่ะ หวังไฉไม่ทำให้เขาผิดหวัง แม้แต่คนอย่างหลู่เซียวหอรันก็ยังไม่มีเทคนิคการฝึกฝนอาณาจักรการต่อสู้หรืออาวุธของอาณาจักรการต่อสู้ หากทั้งสองรายการถูกปล่อยออกมามันคงจะทำให้เกิดความวุ่นวายในโลกทันที แท้จริงแล้วการแฮกนั้นแข็งแกร่งกว่าการฝึกฝนเป็นร้อยเท่า สาปแช่ง หลู่เซียวหอรันรู้สึกดีมาก ผู้อาวุโสประเมินล้อมรอบและห้ามปรามทันที ผู้อาวุโสลู่นั่นจะไม่ทำเส้นเมริเดียนของเขาพังหมดแล้ว หากคุณยอมรับเขามันจะทำลายชื่อเสียงของคุณอย่างแน่นอน แอลยูเซียวรันถอนความคิดของเขาและยิ้ม ทุกอย่างปกติดี ยอดเขาซิชุยของฉันก็ขาดช่างทำความสะอาดเช่นกัน ให้เขาทำความสะอาดสถานที่และให้โอกาสเขา ผู้อาวุโสประเมินแตะจมูกของเขาแล้วยิ้มอย่างเชื่องช้า ในเมื่อท่านยืนกรานผู้เฒ่าลู่ฉันก็คิดว่าฉันจะช่วยเขาลงทะเบียนตอนนี้ ใช่ แอลยูเซียวรันพยักหน้าแล้วโยนขวดพอร์เซเลนขนาดเล็กให้เขา จากนั้นเขาก็คว้ายุนลิด้วยมือเดียวแล้วพาเขากลับไปที่ยอดเขาซิชุยเหมือนนกอินทรีจับลูกไก่ ผู้อาวุโสประเมินเปิดขวดพอร์เซเลนแล้วดู เขาสูดลมหายใจเย็นทันที ฟอกเครื่องหมายตัวหนอน จริงๆแล้วมันคือยารวบรวมฉี ตามที่คาดหวังของผู้อาวุโสนิกายภายใน ช่างใจกว้างจริงๆนี่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้อาวุโสระดับต่ำอย่างพวกเราสามารถเปรียบเทียบได้อย่างแน่นอน ในอีกด้านหนึ่งหลู่เซียวหอรันพาหยุนหลีเกอกลับไปที่ยอดเขาจือสุย ก่อนที่จะโยนเขาลงบนพื้นหญ้า เขายืนอยู่ตรงหน้าหยุนหลี่เกอ แม้ว่าคุณจะยอมรับว่าฉันเป็นอาจารย์ของคุณ แต่ก่อนที่ฉันจะสอนเทคนิคการฝึกฝนอย่างเป็นทางการแก่คุณ ฉันจะต้องอธิบายกฎบางอย่างให้คุณทราบก่อน ยุนลิคุกเข่าอย่างเชื่อฟังต่อหน้าแอลยูเซียวรัน กรุณาบอกฉันด้วยครับอาจารย์ แอลยูเซียวรันพยักหน้าและกล่าวว่า แม้ว่านิกายปีศาจสวรรค์ของเราจะมีคำว่า ปีศาจอยู่ในชื่อแต่ก็ไม่ใช่นิกายปีศาจชั่วร้ายประเภทที่ฆ่าโดยไม่ต้องสบตา แต่กลับเป็นนิกายศิลปะการต่อสู้ที่ได้รับการยอมรับจากจักรวรรดิเกรโจชื่อนี้มีคำว่า ปีศาจอยู่ในนั้นเพียงเพื่อครอบงำ ดังนั้นประการแรกคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ทำร้ายคนธรรมดาภายนอกโดยไม่ได้ตั้งใจ ประการที่สองหากคุณเผชิญหน้ากับคนชั่วร้ายที่ทำร้ายผู้อื่น คุณต้องยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่ถูกทำร้าย คุณต้องส่งเสริมชื่อเสียงของนิกายปีศาจสวรรค์ของฉันและช่วยให้นิกายเผยแพร่และดึงดูดสาวกมากขึ้น ประการที่สามในนิกายคุณต้องเคารพผู้เฒ่าและรักผู้เยาว์ คุณต้องเป็นผู้เล่นในทีมและไม่ทำอะไรบุ่มบามอ ประการที่สี่หากคุณพบใครก็ตามที่กล้าทำให้นิกายปีศาจสวรรค์ของเราอับอายภายนอก คุณต้องยืนหยัดเพื่อนิกายนั้นคุณไม่สามารถปล่อยให้คนอื่นทำให้ชื่อเสียงของนิกายของเราอับอายได้ สี่ประเด็นนี้เป็นกฎของนิกายปีศาจสวรรค์ของเรา ใช่ ฉันจะจำมันไว้ แอลยูเซียวรันพยักหน้าด้วยความพึงพอใจอีกครั้ง ถูกต้อง ต่อไปฉันจะบอกคุณถึงกฎของซิชุยพีค ใช่ กฎของยอดเขาซิชุยนั้นง่ายมากสิ่งสำคัญคือคำว่า ไร้เกียรติ อา ยุนลีอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อยหลู่เซียวหอรันกล่าวต่อ ประการแรกยกเว้นกฎข้อที่หนึ่งและสามคุณไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎทั้งหมดของนิกายปีศาจสวรรค์ หยุนหลี่เกอ ประการที่สองเราจะไม่ริเริ่มก่อปัญหาอย่างแน่นอน จะเป็นการดีที่สุดหากเราไม่ก้าวออกจากขอบเขตของยอดเขาซิชุยเราไม่ต้องการแข่งขันกับใครไม่สร้างเพื่อนโดยไม่ตั้งใจและไม่สร้างศัตรูโดยไม่ได้ตั้งใจ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราไม่เปิดเผยการฝึกฝนที่แท้จริงของเรา หยุนหลี่เกอ ประการที่สามหากมีใครยั่วยุเราจริงๆเราต้องสังเกตสถานการณ์ก่อนตัดสินใจโจมตี กุญแจสำคัญคือ เป็นการดีที่สุดสำหรับคุณที่จะวิ่งเมื่อคุณทั้งคู่อยู่ในระดับเดียวกัน หากคู่ต่อสู้ของคุณอยู่ในระดับต่ำกว่า คุณควรฆ่าอีกฝ่ายโดยตรงด้วยเทคนิคขั้นสูงสุดของคุณ หลังจากฆ่าอีกฝ่ายแล้วคุณจะต้องบดกระดูกของพวกเขาและโปรยขี้เถ้าของพวกเขา คุณจะต้องรวดเร็วและไม่ทิ้งร่องรอย หากสามารถต่อสู้เป็นกลุ่มได้ก็ไม่ควรต่อสู้เพียงลำพัง หากคุณสามารถวิ่งได้ก็อย่าต่อสู้เลยจะดีกว่า บทที่สาม ปรมาจารย์ผู้นี้ไม่อาจหยั่งรู้ได้ ประการที่สี่หากคุณประสบปัญหาใหญ่จริงๆเช่นตระกูลโบราณโปรดอย่าเปิดเผยชื่อและที่อยู่ของฉัน ใบหน้าของยุนลิกระตุกอย่างรุนแรง หลังจากนั้นไม่นาน ในที่สุดเขาก็แทบจะไม่สามารถแยกแยะข้อมูลได้ จากนั้นเขาก็ไม่ได้ที่จะถามอย่างระมัดระวัง ท่านอาจารย์นักศิลปะการต่อสู้ไม่ควรก้าวหน้าอย่างกล้าหาญและไม่ถอยกลับหรือ แอลยูเซียวรันเยาะเย้ย คุณอ่านหนังสือช่วยเหลือตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ให้ฉันบอกคุณอย่างซื่อสัตย์ในโลกนี้ผู้แข็งแกร่งได้รับการเคารพ ตราบใดที่คุณฝึกฝนทีละขั้นตอนคุณจะสบายดีอย่างไรก็ตามหลักฐานก็คือคุณจะไม่พบกับการดำรงอยู่ที่น่ากลัวและไม่มั่นคงอย่างยิ่ง ตราบใดที่คุณเผชิญหน้ากันแม้ว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตราชาแห่งการต่อสู้ คุณก็อาจจะตายได้ ฟอ ยุนลีอดไม่ได้ที่จะหายใจไม่ออกและเบิกตากว้าง ในโลกนี้จะมีตัวตนเช่นนี้ได้อย่างไร แน่นอนว่ามี และยังมีอีกมากมาย ฉันเรียกพวกเขาว่าแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ ถูกต้อง สิ่งที่เรียกว่าแฮกเกอร์นี่อาจเป็นเด็กชาวนาที่คุณดูถูกหรือเป็นช่างซ่อมที่อยู่เคียงข้างคุณ อาจเป็นผู้ชายเช่นคุณที่ไม่สามารถฝึกฝนได้ พวกเขามักจะถูกโลกมนุษย์ดูหมิ่นและเยาะเย้ยมากที่สุด อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้วโชคของพวกเขานั้นมหาศาลและเกินกว่าคนธรรมดาทั่วไปมาก พวกเขาสามารถค้นหามรดกโบราณได้อย่างง่ายดายเพียงแค่เดินดูแผงลอยริมถนน แม้จะยากจนแต่หญิงสาวที่ร่ำรวยและสวยงามก็ยังคงตกหลุมรักพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง แม้ว่าความแข็งแกร่งของคุณจะเหนือกว่าพวกเขามากและคุณกดดันไปทีละขั้น แต่คุณก็ยังไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ ท้ายที่สุดแล้วคุณจะพบว่าความเร็วขององค์การเติบโตของพวกมันนั้นเกินกว่าจินตนาการของคุณมาก เมื่อถึงเวลานั้นก็จะสายเกินไปแล้ว อีกฝ่ายจะหาทางแก้แค้นด้วยการฆ่าคุณ จากนั้นจึงฆ่าพ่อแม่และครอบครัวของคุณ สุดท้ายแล้วทุกคนที่คุณห่วงใยจะถูกเขากำจัดทิ้งหมด ดังคำกล่าวที่ว่าเมื่อคุณตายครอบครัวของคุณจะถูกฝังไปพร้อมกับคุณ บูม เมื่อได้ยินสิ่งนี้จิตใจของยุนลิก็สั่นอย่างรุนแรงร่างกายของเขาเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เจ้านายของเขาไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ใช่หรือ เด็กสารเลวนั่นเป็นเพียงเด็กเหลือขอจากครอบครัวที่ตกต่ำในเมืองเจียง เขาไม่มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายค่าเล่าเรียนด้วยซ้ำ เขาไม่เคยคิดมากเกี่ยวกับเขาเลย ในความเป็นจริงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนแบบเขาในเมืองเจียง อย่างไรก็ตามเด็กสารเลวคนนั้นได้เติบโตจากกลุ่มน้องที่ไม่รู้จักไปสู่การดำรงอยู่ที่สามารถทำลายตระกูลหยุนทั้งหมดของเขาได้ ไม่เพียงแค่นั้นเขายังได้รับความโปรดปรานจากคู่หมั้นของเขาอีกด้วย ทำให้ลูกสาวที่มีเกียรติของครอบครัวชนชั้นสูงตกหลุมรักเขาอย่างหัวปักหัวปำ ยุนลิระดมสมองของเขาแต่ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าอะไรนำไปสู่ผลลัพธ์นี้ เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับความรู้แจ้งจากอาจารย์ของเขาในวันนี้ ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญแน่นอน เขาได้พบอาจารย์ที่ถูกต้องแล้ว ยุนลิคุกเข่าตัวตรงดวงตาของเขาแดงในขณะที่เขาจ้องมองไปที่แอลยูเซียวรันอย่างแน่วแน่สีหน้าของเขาตื่นเต้นอย่างมาก ท่านอาจารย์ท่านพูดถูกฉันจะปฏิบัติตามกฎของคุณอย่างแน่นอน หากไม่ได้รับอนุญาตจากคุณฉันจะไม่ก้าวออกจากยอดเขาซิชุยแม้แต่ครึ่งก้าว แอลยูเซียวรันพยักหน้าด้วยความพึงพอใจศิษย์คนนี้ฉลาดมาก เขาตบหลังศีรษะของยุนลิ คุณสัญญาจริงๆในกรณีนั้นอาจารย์ยังสามารถสอนเทคนิคการฝึกฝนแก่คุณโดยไม่ต้องกังวล ยุนลิพยักหน้าและถามอย่างสงสัยทันที แต่ท่านอาจารย์เส้นลมปราณของข้าพเจ้าหักหมดแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องช่วยฉันซ่อมแซมเส้นลมปราณของฉันก่อนเหรอ หลู่เซียวหอรันหัวเราะเบาๆ ใครบอกว่าคุณไม่สามารถปลูกฝังเพียงเพราะเส้นลมปราณของคุณแตกสลาย ดาวนั้นกว้างใหญ่และมีเทคนิคที่แตกต่างกันมากมาย วันนี้ฉันจะสอนคุณเกี่ยวกับคัมภีร์ Primordial Chaos Emperor ปลูกฝังให้ดีแอละมันจะนำคุณไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ ทันทีที่เขาพูดจบหลู่เซียวหอรันก็สะบัดนิ้วของเขาและส่งคัมภีร์จักรพรรดิแห่งความโกลาหลในยุคบรรพกาลไปยังช่องว่างระหว่างคิ้วของหยุนหลีเกอ หลังจากได้รับคัมภีร์จักรพรรดิแห่งความโกลาหลในยุคบรรพกาลหยุนลีเกอเพียงแต่กวาดสายตามองดูมัน และตกใจทันทีจนดวงตาของเขาเบิกกว้าง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ โอ้พระเจ้าอาจารย์ นี่ นี่ เขาตกใจจนพูดไม่ออกแล้ว หากแอลยูเซียวรันให้เทคนิคการฝึกฝนอาณาจักรสวรรค์แก่เขา เขาอาจจะแค่รู้สึกตื่นเต้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามเขาจะไม่กลัวอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม หลู่เซียวหอรันได้มอบเทคนิคการฝึกฝนอาณาจักรการต่อสู้ให้กับเขาจริงๆ เขากำลังฝันอยู่หรือเปล่า นี่เป็นเทคนิคการเพาะปลูกระดับมาเที่ยวโมนาชเรียว เทคนิคศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดที่สามารถฝึกฝนสู่อาณาจักรการต่อสู้ได้ สมบัติล้ำค่าที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญของมาเที่ยวโมนาชเรียวก็อยากได้ เจ้านายของเขาเต็มใจที่จะมอบมันให้เขาอย่างง่ายดายจริงๆหรือ แอลยูเซียวรันเหลือบมองเขาด้วยความโกรธแล้วพูดว่า ดูคุณสิมันเป็นเพียงเทคนิคการเพาะปลูกของมาเที่ยวโมนาชเรียวและคุณรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วหรือยัง รีบปลูกให้ดีฉันจะไปปรับแต่งยาเม็ดบางอย่าง ฟอ ยุนลี่รู้สึกว่าหนังศีรษะของเขาชาทันที และเส้นผมบนร่างกายของเขาก็ลุกขึ้นยืน ราวกับว่าคลื่นไฟฟ้ากำลังขูดผิวหนังของเขา เขาทำให้แอลยูเซียวรันตกใจจนพูดไม่ออกอีกครั้ง เทคนิคการเพาะปลูกอาณาจักรการต่อสู้อันยิ่งใหญ่และสมบัติหายากนั้นไม่มีนัยสำคัญต่อเจ้านายของเขาเลย ถ้าเจ้านายของเขาไม่สนใจเกี่ยวกับเทคนิคการเพาะปลูกของมาเที่ยวโมนาชเรียวแล้วเขามีพลังมากแค่ไหน เพราะเขาตกใจเกินไปเขาจึงยืนอย่างรากอยู่กับพื้นเป็นเวลาหลายสิบวินาที เมื่อเขาโต้ตอบเขาก็รีบพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ท่านอาจารย์นี่มันล้ำค่าเกินไปนี่คือเทคนิคการเพาะปลูกอาณาจักรการต่อสู้ แอลยูเซียวรันโบกมือแล้วพูดด้วยความโกรธว่าหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วในฐานะผู้ชายอย่าเสียเวลาเหมือนผู้หญิง หากคุณต้องการขอบคุณฉันจงปลูกฝังเทคนิคการเพาะปลูกนี้ให้ดีและกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญรุ่นหนึ่งโดยทิ้งชื่อของคุณไว้ในประวัติศาสตร์ นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณในการตอบแทนฉัน ผู้เชี่ยวชาญ ยุนลี่รู้สึกประทับใจและพูดไม่ออกจากความตื่นเต้น สักพักเขาก็ตั้งสติได้ ใช่ ไม่ต้องกังวลครับอาจารย์ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เมื่อเห็นว่ายุนลีมั่นคงมากในที่สุดแอลยูเซียวรันก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจจากนั้นเขาก็หันหลังกลับและจากไป ใช้เวลาของคุณให้ดีที่สุดเพื่อฝึกฝน นอกจากนี้จงสร้างบ้านด้วยตัวเองเมื่อคุณมีเวลา ใช่ หลังจากที่หลู่เซียวหอรันจากไปหยุนหลีเกอก็กำหมัดแน่นทันทีในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงศักดิ์ศรีที่ปล่อยออกมาจากเทคนิคการเพาะปลูกของมาเที่ยวโมนาชเรียวความหวังก็จุดประกายขึ้นมาในดวงตาของเขา พ่อแม่เห็นไหม ลูกชายของคุณได้กลายเป็นลูกศิษย์ของผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้แล้ว ด้วยคำแนะนำของเขาลูกชายของคุณจะฝึกฝนได้สำเร็จอีกครั้งอย่างแน่นอน จากนั้นเราจะพบไอ้สารเลวนั่นและอีตัวนั่นเพื่อล้างแค้นให้กับความอัปยศอดสูของเรา จากด้านนี้หลังจากที่หลู่เซียวหอรันกลับไปที่ห้องของเขา เขาก็ไม่สามารถรักษาสีหน้าเคร่งขรึมได้อีกต่อไป คิ้วของเขาขมวดแน่นและเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจ นั่นเป็นเทคนิคการเพาะปลูกระดับมาเที่ยวโมนาชเรียว เขายังไม่ได้ปลูกฝังและแจกมันไปแล้ว หัวใจของเขาเจ็บปวดจริงๆ อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาใช้ความแข็งแกร่งทางจิตของเขามานานแล้วเพื่อมองผ่านมัน ข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการปลูกฝังคัมภีร์จักรพรรดิแห่งความโกลาหลในยุคแรกเริ่มคือการถอนการฝึกฝนทั้งหมดของเขาออก จากนั้นจึงทำลายเส้นลมปราณทั้งหมดในร่างกายของเขา มีเพียงร่างกายที่ไร้เส้นเมริเดียนเท่านั้นที่เขาจะสามารถฝึกฝนมันได้ วิธีนี้เจ็บปวดเกินไปหลู่เซียวหอรันเพียงแต่ดูและยอมแพ้ที่จะฝึกฝนมัน ไม่ว่าในกรณีใดเขาสามารถได้รับการฝึกฝนมากเท่ากับที่ยุนลิได้รับ ถ้ายุนลิได้เรียนรู้คัมภีร์ Primordial Chaos Emperor นั่นหมายความว่าเขาคงจะได้เรียนรู้มันเช่นกัน พรสวรรค์ของยุนลิไม่แข็งแกร่งเท่าของเขาและความเร็วในการฝึกฝนของเขาช้ากว่ามาก อย่างไรก็ตามมันยังหมายความว่าเขาไม่ต้องทำงานใดๆ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หลู่เซียวหอรันก็โยนวัสดุลงในเตาเล่นแร่แปรธาตุและเริ่มกลั่นยา บทที่ สี่ ประโยชน์ขององค์การรับลูกศิษย์เข้าไปนั้นใหญ่มากจริงหรือ เส้นทางการฝึกฝนและการกลั่นยานั้นยาวนาน อาจต้องใช้เวลาหลายวันหรือหลายสิบวันในการปรับแต่งยา เมื่อถึงเวลาที่แอลยูเซียวรันกลั่นยาในเตาหลอมยาเสร็จเจ็ดวันก็ผ่านไปแล้ว ในเตาหลอมยามี Essence Energy Pill ชั้นเยี่ยมจำนวนหนึ่งนอนอยู่เงียบๆมีทั้งหมด ห้าสิบ ตัวและเป็นสีทองอร่าม นี่คือเม็ดยา Earth Realm ระดับสูงมันสูงกว่ายารวบรวมฉีถึงสองระดับ ปัจจุบัน นิกายปีศาจสวรรค์ไม่ควรเกินสามคนที่สามารถปรับแต่งยาเม็ดนี้ได้ หลู่เซียวหอรันหยิบยาเม็ดขึ้นมาแล้วโยนเข้าไปในปากเพื่อลิ้มรส แตก แตก เม็ดยามีรสชาติเหมือนไก่กรอบ ถูกต้อง ความบริสุทธิ์สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้จริงแล้วฉันเป็นอัจฉริยะแม้ว่าจะไม่มีรหัสโกงแต่ฉันก็ยังสามารถปรับแต่ง Essence Energy Pill ได้ด้วยความบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แอล ยู เซียวรันเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างรวดเร็วเขาใช้เวลาเพียงครึ่งปีในการเรียนรู้เทคนิคการฝึกฝนทั้งหมดของนิกายปีศาจสวรรค์ ยิ่งไปกว่านั้นเขาได้เชี่ยวชาญพวกมันทั้งหมดและมาถึงจุดสูงสุดของความเชี่ยวชาญแล้ว อย่างไรก็ตามเทคนิคการเพาะปลูกระดับสูงสุดของนิกายปีศาจสวรรค์เป็นเพียงเทคนิคการเพาะปลูกอาณาจักรสวรรค์เท่านั้น ดังนั้นหลังจากที่หลู่เซียวหอรันเรียนรู้เทคนิคการฝึกฝนนี้ เขาก็ไม่มีอะไรทำและใช้เวลาไปกับการเรียนรู้การปรับแต่งยา การสร้างอาเรการปรับแต่งอาวุธและอาชีพรองอื่นๆ ไม่ว่าในกรณีใดการมีทักษะเพิ่มขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย หากไม่มีแฮกเกอร์ในโลกนี้หลู่เซียวหอรันมั่นใจว่าเขาจะเป็นตัวเอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดนี้ได้มาจากการทำงานหนักของเขาเอง หลังจากกิน Essence Energy Pill แล้ว แอล ยู เซียวรันก็หมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาและทันใดนั้นก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในร่างกายของเขา เอ๊ะ ทำไมการฝึกฝนของฉันจึงเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ เทคนิคการฝึกฝนการปรับแต่งยาการปรับแต่งอาวุธและรูปแบบอาเรล้วนสามารถเพิ่มการฝึกฝนได้ ในหมู่พวกเขาเทคนิคการเพาะปลูกช่วยเพิ่มการฝึกฝนได้เร็วที่สุด และเทคนิคการปรับแต่งค่อนข้างช้า อย่างไรก็ตามการฝึกฝนในปัจจุบันของ แอล ยู เซียวรันได้มาถึงระดับแรกของอาณาจักร Shattering Void แล้วและอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่รู้กันว่าภายในเวลาเพียง เจ็ด วัน ความเร็วในการฝึกฝนของเขาก็เร็วขึ้นมากแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเขาเพิ่งกลั่นยามา เจ็ด วันแล้วและไม่ได้เผยแพร่เทคนิคการฝึกฝนของเขาเลย การเพาะปลูกของเขาจะเพิ่มขึ้นได้มากขนาดนี้ได้อย่างไร รออ จู่ๆหลู่เซียวหอรันก็นึกถึงยุนลีเกอร์ ท้ายที่สุดแล้วการเพิ่มขึ้นขององค์การฝึกฝนของยุนลี่หมายถึงการฝึกฝนของเขาที่เพิ่มขึ้น อาจเป็นเพราะเขาหรือเปล่า หวังไฉ อาจารย์ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ ยุนลีเกอร์ฝึกฝนไปถึงระดับใดแล้ว ขณะนี้ฉันกำลังสร้างแผงคุณลักษณะของยุนลิสำหรับมาสเตอร์ ในไม่ช้าหน้าจอก็ปรากฏขึ้นในใจของ แอล ยู เซียวรัน ชื่อ ยุนลี่เกอร์ เพศชาย เทคนิคการฝึกฝน คัมภีร์จักรพรรดิแห่งความโกลาหลในยุคแรกเริ่ม ความคืบหน้าการเพาะปลูกปัจจุบัน ระดับหนึ่ง การฝึกฝน ขอบเขตเชื่อมโยงระดับที่สิบที่สมบูรณ์แบบ คุณล้อเล่นฉันเหรอ หลู่เซียวหอรันอดไม่ได้ที่จะคำราม เขาได้สำเร็จระดับที่สิบของอาณาจักรคอนเนตแล้วหรือยัง มีข้อผิดพลาดหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วการฝึกฝนไม่ใช่เรื่องง่าย เหตุใดจึงง่ายเหมือนกับการดื่มน้ำสำหรับยุนลี่เกอ พรสวรรค์ของยุนลิไม่ควรแข็งแกร่งกว่าของเขาเอง นอกจากนี้คัมภีร์จักรพรรดิแห่งความโกลาหลในยุคดึกดำบรรพ์ยังมีทั้งหมดสิบระดับ เขาเพิ่งฝึกฝนจนถึงระดับแรกและเหลืออีกเก้าวันเท่านั้น ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงความตกใจและความสับสนของ แอล ยู เซียวรันแวงไกอธิบาย สิ่งที่ยุนลิฝึกฝนคือเทคนิคการเพาะปลูกมาเที่ยวโมนาชเรียวระดับสูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับเทคนิคการเพาะปลูกที่ปรมาจารย์เคยปลูกไว้ก่อนหน้านี้ มันเป็นอาณาจักรที่สูงกว่าเป็นเรื่องปกติมากที่ความเร็วการเพาะปลูกจะเร็วขึ้นในช่วง สองสาม ระดับแรก ถ้าเป็นอาจารย์ที่ปลูกฝังคัมภีร์จักรพรรดิแห่งความโกลาหลในยุคดึกดำบรรพ์ คุณจะสามารถก้าวจากคนธรรมดาไปสู่ระดับที่สิบที่สมบูรณ์แบบของอาณาจักรคอนเนตได้ในเวลาเพียงสองชั่วโมง ใบหน้าของ แอล ยู เซียวรันอดไม่ได้ที่จะกระตุกอย่างรุนแรง ความเข้มแข็งของแฮกเกอร์นั้นช่างน่ากลัวจริงๆ เขาปลูกฝังอย่างหนักทุกวันแม้จะมีพรสวรรค์ที่โดดเด่นแต่ก็ยังต้องใช้เวลาสองเดือนกว่าจะถึงระดับที่สิบที่สมบูรณ์แบบของอาณาจักรคอนเนต ในทางกลับกันหยุนลีเกอร์ก็ทำสิ่งนี้สำเร็จภายในเจ็ดวัน โชคดีที่เขาเป็นคนที่ช่วยหยุนหลีเกอแฮก มิฉะนั้นเขาคงจะฆ่าหยุนหลีเกออย่างแน่นอนในตอนนี้ เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกันนี่เป็นเพราะว่ายิ่งยุนลีฝึกฝนมากเท่าไหร่กำไรของเขาก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น เขามองไปที่แผงลักษณะของหยุนลีเกออีกครั้ง และทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่าด้านล่างมีถุงของขวัญเล็กๆมากมาย หวังไฉนี่คืออะไร ท่านอาจารย์นี่คือถุงของขวัญความก้าวหน้าทุกครั้งที่ลูกศิษย์ก้าวหน้าไปตามระดับอาณาจักร คุณจะได้รับถุงของขวัญขนาดเล็ก ทุกครั้งที่พวกเขาก้าวหน้าไปทั่วทั้งอาณาจักร คุณจะได้รับถุงของขวัญใบใหญ่ปัจจุบันยุนลีได้ก้าวผ่านสามขอบเขตของ Body Tempering Postnatal และ Connate แล้วระหว่างสามอาณาจักรนี้ก็มีสามสิบระดับเช่นกัน มีของขวัญชิ้นใหญ่สามชิ้นและของขวัญชิ้นเล็กสามสิบชิ้น อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ แอล ยูเซียวรันพูดไม่ออกอีกครั้งมีของขวัญด้วยเหรอ นี่มันมากเกินไปแล้ว คนที่พึ่งพาตนเองในการเพาะปลูกจะอยู่ได้อย่างไร เดิมทีหากไม่มีแวงไกแล้ว แอล ยูเซียวรันคิดว่าเขาได้รับพรจากสวรรค์แล้วจากการเป็นอัจฉริยะ เมื่อถึงเวลานั้นเขาก็รู้สึกแล้วว่ามันไม่ยุติธรรมกับนักศิลปะการต่อสู้ทั่วไปมากนัก อย่างไรก็ตามหลังจากพบกับแวงไกเขาก็ตระหนักว่าการน่ารังเกียจอย่างแท้จริงนั้นหมายความว่าอย่างไร หลู่เซียวหอรันหายใจเข้าลึกๆเปิดถุงของขวัญเล็กๆ มันเป็นแค่ถุงของขวัญเล็กๆ มันควรจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆใช่ไหม เม็ดยาพลังงานแก่นแท้ของเอิร์ธเรียวระดับสูง เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่ ต้องมีข้อผิดพลาดอีกครั้ง หลู่เซียวหอรันเปิดถุงของขวัญเล็กๆอีกใบ เทคนิคการเพาะปลูกอาณาจักรสวรรค์ชั้นยอด หมัดสายฟ้า เอ็กซ์ หนึ่ง หลู่เซียวหอรัน หวังชัยออกมา มา มา อาจารย์มีคำสั่งอย่างไร คุณให้ถุงของขวัญผิดกับฉันหรือเปล่า นี่เป็นถุงของขวัญเล็กๆจริงๆเหรอ อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่ คุณต้องใส่ของหลายอย่างลงในถุงของขวัญใบเล็กหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าแม้ในฐานะอัจฉริยะอันดับหนึ่งของนิกายปีศาจสวรรค์ของฉัน ฉันต้องใช้เวลาทั้งเจ็ดวันเพื่อปรับแต่ง Essence Energy Pill ห้าสิบเม็ด อ่า ฉันห่อพวกมันไว้จำนวนน้อยที่สุดแล้ว หลู่เซียวหอรัน จริงๆแล้วทำไมคุณไม่ให้สิ่งที่ใหญ่กว่านี้แก่เขาล่ะ เจ้าน่าจะให้ของขวัญแก่ข้าโดยตรงในการเพาะปลูกเป็นเวลาหนึ่งแสนปี และทำให้ฉันขึ้นและบรรลุความเป็นนิรันดร์ ทำไมท่านยังอยากให้เรารับสิทธิ์ด้วย ฉันจะทำอย่างนั้นถ้าฉันทำได้ปัญหาคือถ้าฉันไม่ใช้วิธีนี้ฉันจะไม่สามารถให้รางวัลได้ หายไปเลย ใช้ได้ หลังจากที่แวงไกหายตัวไป แอล ยูเซียวรันก็เปิดถุงของขวัญเล็กๆทีละใบและได้รับยาอันล้ำค่าอาวุธเวทมนต์และเทคนิคการฝึกฝนมากมาย ถุงของขวัญทั้งสามใบนั้นผิดปกติยิ่งกว่าเดิม เทคนิคการเพาะปลูกระดับมาเที่ยวโมนาชเรียวอสูเถิดลองกวิตี้อาร์ต การสร้างอาณาจักรการต่อสู้ระดับราชาชั้นยอด รูปแบบการผนึกสวรรค์แปดทริแกรม รูปแบบอาณาจักรการต่อสู้ระดับราชารูปแบบสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สวรรค์สีม่วง มากเกินไป นี่มันมากเกินไปแล้ว มันไม่ผิดปกติเกินไปเหรอ ผู้ฝึกฝนในโลกนี้ที่ทำงานหนักจะทนสิ่งนี้ได้อย่างไร ลืมมันซะฉันไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภาระของผู้โชคดี ฉันจะยอมรับสิ่งเหล่านี้อย่างไม่เต็มใจ หลังจากได้รับสิ่งของแล้วหลู่เซียวหอรันก็นึกถึงลูกศิษย์ที่เขาได้รับโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ไปดูยุนลิกันก่อนเจ้าเด็กสารเลวคนนี้ไม่ได้ฝึกฝนหนักเกินไปหรอกหรือ หลังจากเจ็ดวันและคืนเขาได้ฝึกฝนจนถึงระดับที่สิบที่สมบูรณ์แบบของอาณาจักรคอนเนตเขาอาจจะตายกระทันหันหรือเปล่า เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หลู่เซียวหอรันก็รีบเดินออกจากห้องเล่นแร่แปรธาตุของเขาและมาถึงจุดที่หยุนลี่เกออยู่ จากระยะไกลเขาเห็นหยุนลี่เกอนั่งขัดสมาธิบนก้อนหินขนาดใหญ่ ราวกับว่าเขาได้สร้างกระแสน้ำวนหลุมดำขนาดเล็ก ดูดซับพลังงานวิญญาณสวรรค์และโลกโดยรอบเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความเร็วของเขาน่ากลัวมากจนน่าตกใจ